สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา เช้ามื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้อง คือเก่าละ ลุงอ้วนกับมาหาเลาะ ขออนุญาตพ่อพี่น้องเฮา มื้อนี้มาเห็นคอกงัวคอกควาย คอกควายพี่น้องทั้งกองขัน
กุดแจบไปละ
กุดแจบบ่ครับ สวัสดีครับ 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 พี่น้องทั้งกุดแจบว่าซั่น แต่ว่าหม่องลุงอ้วนตัวนี้อยู่พิกัดอยู่กองขันเด้อพี่น้อง
โพธิ์ศรี
โพธิ์ศรีบ่
ครับ โพธิ์ศรีหมู่ 12
โพธิ์ศรีกองขัน
ครับ
กองขันนี่หมู่ 5 โพธิ์ศรีนี่หมู่ 12
หมู่ 12
ก็อยู่นำกันล่ะครับ เพิ่นแยกออกกันพัฒนา
กำลังเฮ็ดหม่อง
ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาขออนุญาตคุณพ่อเพิ่น ผู้เพิ่นเลี้ยงควายนี่แหละครับพี่น้อง ลุงอ้วนผ่านมาก็เลยขออนุญาตถ่ายทำตามวิถีชีวิตเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงควายครับ
ครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตถามชื่อถามเสียงก่อน ชื่อว่าจั่งใดน้อคุณพ่อเอ้ย
พ่อควร
พ่อควร
ครับ พ่อควร
บ้านกุดแจบเนาะ
ครับ กุดแจบ
กุดแจบ เพิ่นมา
อยู่นาพี่ละ
อยู่ไฮ่อยู่นา เพิ่นก็อยู่กองขันครับ โพธิ์ศรีกองขัน
เออ อยู่เขตนี้
แต่ว่าหม่องอยู่เพิ่นนั่นอยู่กุดแจบ
ครับ
บ้านอยู่ มาอยู่ไฮ่อยู่นาเลี้ยงควายอยู่พี้ โอ้ คอกควายบ้านเฮ็ดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังบ่แล้วตัว เขาก็เริ่มต้น
เออ เขาก็เริ่มต้น
ออกมาปีกายดิ
โอ้ เขาก็ย้ายมาอยู่ปีกายบ่ครับนี่
ก็ออกมาปีกายนี่ ก็จังว่าสิเฮ็ดอัน
ควายจักตัวครับควายเฮานี่
ควาย 11 ตัวทั้งตัวน้อย
โอ้ ควายเพิ่น 11 ตัวพี่น้อง ครับ ทั้งควายน้อยควายใหญ่ ควายบ้านๆเฮานี่เนาะ
ควายตะมูลตะมั่งเพิ่น
ควายตะมูลตะมั่งพ่อแม่เฮา
พ่อแม่เพิ่นปันให้
โอ้
ก็เลยได้เลี้ยงมาสืบทอดมาตลอดจังซี่นะ
พ่อแม่ปันให้แบ่งให้เลี้ยงมาตลอด โอ้ ประสบการณ์เลี้ยงควายแสดงว่าโดนแล้วตัวนี้
หลายปีแล้ว
โดนหลายปีแล้ว เออ นอนประจำที่เลยบ่ครับ อยู่หน้าพี่บ่
ผมอยู่พี้แหละ ประจำอยู่พี้
อยู่บ้านเมืองผู้ใดอยู่ไฮ่อยู่เฮือนอยู่ซ่าน
ก็ยังเว้นที่ก็ปล่อยไว้ ย้ายก็ไปกับหลานไปลงพานอนอยู่นำหลาน หลานไปโรงเรียน
โอ้ ครับ
ครับ ผมก็อยู่พี้ผู้เดียว
เอา บาดนี้ ควายเฮานี่ได้ขายจำหน่ายแจกแจกเอาจักตัวบ่ปีนี้
ปีกายนี่
ได้ขายออกบ่
ปีกายนี่ออกตัวหนึ่ง
โอ้ ครับ ปีนี้
เพราะว่าพ่อไปยังค่อยออกสิ ถ้าเพิ่นเลยกิน ธ.ก.ส.
<laughs>
ถ้าเพิ่นเลยกิน ธ.ก.ส. อะไร
ครับ นำ ธ.ก.ส. เฮาเนาะ
สองคน 14,000
ครับ ครับ
สองคน
ชาวภารกิจคือกันละ ครับ ลุงอ้วนก็ได้
เฮ็ดไป ลุงอ้วนก็ตามบ้านตามเมืองเขาเจ้านั่นล่ะ
ครับ ตามระเบียบตามแบบแผนเพิ่นนั่นล่ะ ครับ เฮา ครับ ตามกติกาเพิ่นมันเถาะไป
ครับ เฮาก็คันบ่เฮ็ดก็จังได๋ล่ะ
โอ้ย ถือว่าคนรับผิดชอบอีกแบบนึงนี่ อันควายเฮา 10 กว่าตัวเนาะ
ครับ 11 ตัว
มีแต่ควายบ้านๆ ใส่ละพอคุ้มฝูงเพิ่น พอคุ้มฝูงมีบ่นี่
ซุ่มฝูงบ่มี
ย่ำเพิ่นขึ้นเพิ่นติดสัตว์เฮ็ดจังไดเป็นสัตว์
มันไปปล่อยรวมกันกับซุ่มนั่นอีกอยู่
โอ้สิมีควายของอื่นอยู่
มันมีมันอยู่น้ำกันนี่สองคอกเลี้ยงน้ำกันมันสามคอกนี่แหละ
ครับโอ
รวมแล้วก็สิประมาณเกือบ20คนนี้
้ ไล่ไปกับไปพ่อกันกับพอคุ้มฝูงทางอื่นผสมเลยคันมันขึ้น
ครับ ผสม แต่ว่ามันหมวยมันบ่มีพอพันธุ์มันก็เลยแม่ผสมลูกลูกผสมแม่สินะ
คันเพิ่น โอ้
มันก็เลยบ่ใหญ่
เขาก็เลยบ่ได้พัฒนาสายพันธุ์
ครับครับครับมึงนี่แหละมึงนี่แหละ
คันเป็นสัตว์เนี่ยก็คือเอาควายของอื่นผสมเลยค้มโตเลย
ครับ เออควายคอกเดียวกันผสมกันบางทีมันก็เลยบ่ใหญ่ครับ
เลยสิเป็นควายปลากระแง่งบ่เนี่ย
มันเป็นคนน้อย
<laughs> เป็นควายปลากระแง่งก็ได้ตะเกากันผสมกันเอง
เออเป็นกล้วยปากกระแยงตะเกาเออ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดแบบข้อกันบ้านเฮาแต่พ่อแต่แม่อีหลีเด้มรดกตกทอดจากพ่อจากแม่ปันให้หั่นแล้วว่า
ยังบ่ได้แล้ว ยังบ่แล้ว
แล้วบ่ทันแล้วเฮาก็เริ่มต้น
ผมก็เริ่มต้น
สิเฮ็ดใหม่สิมุ่งใหม่นี่ยัง ซากคอกเก่าเพิ่นก็ยังเนี่ยครับนี่
ปีกายของก็ปีนี้ของก็หินเขาเนี่ย
ครับ
ปีกายยังนอนตุ่มอยู่นี่ปีนี้ยังหินเขาแล้วก็เทียบขึ้นมาแล้วก็เตียวสังกะสีมุ้งให้มัน
ใช่แล้วครับตัวไหนล่ะสิเปิดราคาขายออกมีบ่นี่
โอ้ย
เที่ยลุงอ้วนลงคลิปไปนี่มีพี่น้องโทรมาเลยเด้นี่
ก็ยังมันใหญ่ ยังมันใหญ่หรอก
บ่ อันเพิ่นผู้ผูกกันบ่เถือกันบ่อยากปล่อยออกติ
แต่
นั่นน่ะ
ปล่อยคันมีผู้มาเอาก็ปล่อยกัน
<laughs> กันซ้ำนี่ห้องราคาเท่าไหร่ครับนี่
ยังบ่รู้แล้วก็อยู่กับพ่อค้าเพิ่น
โอ้เฮา
ว่าเพิ่นผู้ขายมันก็จะได้หลายจังน้อย
<laughs> อยากได้หลายเลยเตี้ยแต่ผู้อันพ่อค้าที่มาให้เท่าไหร่เตี้ยโอ้ย
พ่อค้าสิมาให้ตัวใดก็ยังบ่รู้กัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยพูด
เพราะว่าขี่เลยขายเลย
ครับ
นี่ขี่มันนี่หลายๆได้ขาย
ครับ
พี่กายเพิ่นตะกี้ว่านี่แยกของมานี่ขายอยู่บ้านคุณแจกเพิ่นได้หมื่นกว่าบาทได้ขี่มัน
โอ้แต่ขายขี้น่ะ
ครับ
ปีละบ่
ปีละเนี่ยเพราะว่ากล้วยมัน30กว่ามันนี่กับกล้วยใหญ่
ครับ
มันนี่แยกจากคอกไงเพิ่นออกมา
แต่ขายขี่ขายมุ่นนี่ก็ได้ปีละ หมื่น
หมื่นกว่าบาทนั่นละ
กว่าบาทเขาขายเป็นสอบบ่นี่ขายเหมาของเลย
เป็นสอบละ40 บาท
สอบหัวอาหารเท่าไหร่
ครับสอบหัวอาหารนั่นล่ะ
สอบละ40 บาท
ให้เองเนี่ย
ขายเอง
ขั้นเจ้าของให้สอบละ 50ครับบ่ได้ผสมอย่างนี้นี่มีแต่ขี้ควายล้วนนี่
50 ขี่ข้วยล้วนมันไม่เสียเพียงเสียแก็บ
บ่มีเศษเฟืองเศษหยังคือเห็นนี่แหละ
ครับ
เพราะว่ามันก็เลยเป็นราคาหนึงต่างหาก
เอา
ลางคอกมันสิมีเศษเฟืองหลาย
ครับ
ผสมกันสินะ
ขายหอดฝุ่นเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดต้องการมากวดเอารถนี่สอบละ40 บาท มีปัญญาหยัดเอาเลยหัวอาหารท่านสอบหัวอาหารสอบละ40คันให้เราให้กวดให้นี่สอบละ50ท่าน
บ่มีแนวเปลือปนเฟืองบ่มี
บ่มีเก็บเพิ่น มีแต่ฝุ่น
อย่างเดียว
ขี้ข้วยล้วนๆ
ที่แหละคือเห็นนี่
โอ้บักเถือกนี่บ่ว่าราคาแล้วแต่พ่อค้ามาตีเอาติ
แต่พอขาที่ว่าคันว่ากันได้หลายแล้วผู้เจ้าของขาย
ห่วย <laughs> โอ้ยเนาะพ่อค้ามาต่อเอารถมาให้มาบอกเอารถมาหั่น
เออ
แล้วว่าสิขายเด้อบักเถือกนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ขายออกอยู่แต่ว่าราคาว่าเปลี่ยนว่าซั่น
ขายก็สิ ขายก็สิว่าเปลี่ยนสภาพเพชรคอกมันนี่ล่ะ
ครับเราอยากได้
ใส่สังกะสอบสังกะสีแด้ตะปอกตะปูแด้ไปจังซี่ล่ะ
ครับ อยากได้เป็นทุนเป็นห้วนมา เฮ็ดโครงสร้าง
มุ่งแนวมุ่งให้มัน
ให้คอกเพิ่นนี่ละหมองอยู่หมองเศร้านี่ละ ยังบ่ทันมีโครงหลังคาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เป็นเสาอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เป็นเสาสากลากแล้วตั้งโครงสร้างขึ้นมาแต่บ่ทันมีเครื่องอยู่นี่ มันเป็นไปได้ก็อยาก แปลสภาพจากกัน รูปรอผู้เพิ่นยืนอยู่นี่นี่
เออ
พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งมาแง่งเอาเด้อเดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนสิขออีกทีนึงดอก พี่ละพิกัดก็อยู่พี่ละหม่องคอกหม่องฟาร์มเหมือนอยู่กับ โพสีหมู่12ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายเด้อพี่น้อง ติดต่อมาทักมา กล้วยเพิ่นก็10 กว่าตัว
ก็เริ่มต้น
กล้วยกับกล้วยบ้านๆเฮาได้ละ
เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้มันอยู่
แล้วเลี้ยงมาหลายปีแล้วละทางเลี้ยง แต่ว่าคอกหัวก็สิเริ่มเฮ็ดใหม่อีกเนี่ย
มันแยกจากคอกใหญ่มานี่
ครับ กล้วยกับกล้วยบ้านๆเฮาได้ละ ว่าอยากเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นเอากล้วยงามกล้วยหยังมาเลี้ยงมาทับมาผสมบ่ครับ
ก็อยากเปลี่ยนอยู่แต่ว่ามันก็จังได๋ล่ะบ่เคยได้เคยเปลี่ยนจักเทื่อเพราะว่าการเปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนหยังนี่มันต้อง
อยากพัฒนาสายพันธุ์ไปนั่นวะคือ ว่าเอา
มีทุนจักหน่อย เฮ็ดน้ำเชื้อน้ำหยังเขาเจ้าจังซี่นะมันต้องได้ซื้อได้หยังเขาเจ้า
ครับ คือผสมเบิ่มพันล้านกับหลอดหนึงก็ อะไร3,000
จังซั่นแหล้ว
แล้วก็
เพราะว่า
อหย่างไร เพชรลำขอกลำโขงนี่ทั้งไหนเนี่ย พันดังๆสร้างอุดรมุ่น
โอ้เพิ่นออกคลิปอยู่อุดรก็งามนี่ของเพิ่น
<laughs> ครับ อันนี้คอกกุดแจบเนี่ยคอกหนึ่งให้ผมไปไทยทำให้อยู่นี่ กล้วยสายพัฒนาก็เจ้ากล้วยงาม
บ่
ครับ สร้างอุดรโอ้เป็นตะเบิงลูกไทยเพิ่น
แม่นๆ
หกก็หาเดือนหยองว่ามันซ้ำพี่เนาะ
ตัวบักใหญ่คือตัวบักใหญ่เนี่ย
ดากบ้านเพ้อเบ้อ
สายพันธุ์เขาเจ้า สายพันธุ์เขาเจ้ามันสิบ่ก้นสอง
<laughs> กล้วยสายพัฒนาเขาเจ้าทางเขากุดแจบกุดแจบเลยครับ แม่นั่นเพิ่นว่าเป็น ส่งอยากขึ้นหรอบ่คือจังไดเนี่ยแม่นั่ง
มันจะขึ้นได้อยู่ มันก็อยู่นำกันร่วมกันอยู่กับพวกนั้นล่ะกับหมู่เขาเจ้าพุ่นล่ะ
โอ้ครับครับ แล้วกล้วยมันบ้านเฮามันตัวน้อยแน่มันก็อยากเสื่องมันสิบ่2
มันก็สิเสื่องใส่กันอยู่ล่ะ
ปีแล้ววะนี่ แม่นบ่ เบิ่งเขาเบิ่งหูเพิ่น
เออมันจะขึ้นอยู่ตัวนี้
ครับ กล้วยเถิกตัวนี้มันเท่าใดตัวที่ปล่อยออกเนี่ยมันจักปีแล้วครับนี่
มันได้เท่าไหร่บุนี่มัน
มันสิบ่3 ไป
2 ปีกว่าบ่ไงน่ะ
2 กว่านี่นะประมาณนี้เนาะ
2 กว่าเกือบ3นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ เพราะมันเป็นกล้วยลังนี่ตัวน้อย
มันกล้วย
มันกล้วยพันธุ์
ว่า ได้พัฒนาสายพันธุ์เนาะ
บ่ได้พัฒนาสายพันธุ์มันได้ตัวน้อยตัวต่ำ
เป็นกล้วยบ้านๆเฮา มันละน้อยแค่
เป็นกล้วยจะแคะจังหน่อย
ครับ กล้วยแคะกล้วยแกน
กล้วยปากกะแยง
ครับ <laughs> ปากกระแยง โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ละ ตัวเพิ่นว่าจะปล่อยออก ขายออก เวลาอย่างง่ายบ้านบ่ ฮะอย่างง่ายบ้านบ่ลูก โอ้ไปอยู่หลังคาใหม่บ่
เบิ่งเด้อคามีตะปูนว่านั่น
ครับครับ โอ้กล้วยเราก็สมกล้วยบ้านๆแล้วพี่น้องสีสันก็สอใสดีอยู่ หน้าเพิ่นอยู่ไก่ถ้ำไรลงถ้ำนี่ก็
ไหลลงหนองหมดแล้ว
มืดหมองอยู่หมองกิน กินหญ้ากินผือ
หนองสาธารณะสาธารณะเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนก็สิขอ เบอร์ติดต่อไปให้เที่ยวผู้สนใจอยากได้บักเถิก ก็สิแปลสภาพเป็นโค้งหลังคาซะแล้วว่า
ก็ออกมาอยู่ใหม่เนาะ
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย
พระเจ้าก็ว่าจังซี่แล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผู้เขาติดตามชมคลิปของลุงอ้วนก็ได้ ความสุขความเจริญเป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ